ลมหนาวพัดแฮงหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้ายังต้องผิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง คิดถึงทุกคนคึดฮอดหน้ามลคนนาดงดอก เอฟซีทั่วไทยเมืองนอกบ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มภูไท หัวใจรักมั่นเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อ ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราวแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญาคงไม่ เป็นมัน ลมหนาวพัดมาอีกคราวแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญาคงไม่เป็นมัน